มูลเหตุจูงใจในการกระทำผิดนั้นเป็นข้อบ่งชี้ถึงเหตุการตาย ศึกษากรณีน้องชมพู่โดยดร.สุกิจ พูลศรีเกษม นักวิชาการด้านกฎหมาย กฎหมายอาญาเป็นกฎหมายมหาชน ต้องมีบทบัญญัติโดยชัดแจ้ง กฎหมายอาญาไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ความผิดและโทษไว้ในขณะกระทำต้องชัดเจน ปราศจากการคลุมเครือ มิฉะนั้นจะใช้บังคับมิได้ การลงโทษเป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพส่วนบุคคลโดยตรง ฉะนั้นลักษณะการใช้บังคับกฎหมายอาญาจึงถือหลักไม่มีความผิด ไม่มีโทษ ไม่มีกฎหมายโดยเคร่งครัด และต้องคำนึงถึงเจตนารมณ์ของกฎหมายที่เป็นคุณแก่ผู้กระทำเท่านั้น มิใช่ในทางที่จะเป็นโทษแก่ผู้กระทำ ในการตีความกฎหมายอาญานั้น จะนำหลักการเทียบกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง มาใช้บังคับให้เป็นผลร้ายแก่ผู้กระทำมิได้ มูลเหตุจูงใจในการกระทำความผิด ต้องมีเจตนาพิเศษ เป็นคนละกรณีกับเจตนาธรรมดา เจตนาธรรมดาคือ ประสงค์ต่อผล หรือเล็งเห็นผล คดีน้องชมพู่นั้น การชันสูตรพลิกศพได้เสร็จสิ้นไปแล้ว ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย หรือล่วงละเมิดทางเพศ แพทยสภายืนยันว่า น้องชมพู่อาจขาดสารอาหารถึงแก่ความตายนั้นเป็นไปได้สูง การผ่าศพน้องชมพู่ในครั้งที่สองนั้น แพทยสภายืนยันว่า สถาบันนิติเวชวิทยา สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่มีอำนาจทำได้ เนื่องจากไม่ได้ขออนุญาตจากแพทยสภา แต่สำนักงานนิเวศวิทยา สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยืนยันว่า การผ่าศพผู้ตายครั้งที่สองนั้น ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย และล่วงละเมิดทางเพศ เหตุที่อวัยวะเพศผู้ตายฉีกขาดนั้น เนื่องจากการผ่าพิสูจน์ในครั้งแรก บาดแผลแผ่นหลังนั้น น่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายศพ ไม่ใช่เกิดจากการถูกทำร้าย รูปคดีจึงมีมูลเหตุจูงใจอะไร ที่คนร้ายจะกระทำความผิด หรือน้องชมพู่พลัดหลง ขาดสารอาหารถึงแก่ความตาย จึงต้องรับฟังเหตุอื่นประกอบ ถึงสาเหตุการตาย ว่าผู้ตายตายเมื่อไร หลังจากผู้ตายได้หายออกจากบ้านตามข่าว ตำรวจได้คลี่คลายคดีนี้มาเป็นเวลาเกือบ1 ปี ไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็นในการกระทำผิด คงมีแต่ท่านประธานชมรมแห่งหนึ่ง ย่านพระประแดง สมุทรปราการ ออกมาเรียกกระแสสังคม ในเพจตนเอง เพียงต้องการยอดกดไลค์ กดแชร์ ว่าตนเองเก่งกว่าตำรวจ นอกจากนี้ยังคุยโวในเพจตนเองว่า ได้ส่งคนไปแฝงตัวในบ้านกกอก เป็นเวลานาน ด้วยเงินตนเอง และยังยืนยันข้อเท็จจริงว่า สาเหตุการตายของน้องชมพู่ คาดว่าถูกตีด้วยก้านมะยมนั้น เมื่อมีการยืนยันข้อเท็จจริงอย่างหนักแน่น ถือว่าเป็นพยานสำคัญตำรวจ จะต้องนำพยานปากนี้ ไปนำชี้ที่เกิดเหตุ และให้พยานนำก้านมะยม คือวัตถุแห่งการกระทำที่คนร้ายใช้ในการกระทำความผิด มาเป็นของกลาง เพื่อเปรียบเทียบจำลองเหตุการณ์ว่า เป็นความจริงหรือไม่ พยานไปเกี่ยวข้องกับคดีอย่างไร มีหน้าที่อะไร ต้องส่งคนไปแฝงตัวในที่บ้านกกอก พยานประสงค์ต่อผลอย่างไร สิ่งเหล่านี้ตำรวจต้องตอบสังคมให้ได้ ข้อมูลของตำรวจ พยานปากนี้รู้ได้อย่างไร การออกนอกพื้นที่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนั้น ตามพรบสาธารณสุข พยานได้ขออนุญาตหรือไม่ หากไม่ขออนุญาต พยานมีสิทธิพิเศษเหนือประชาชนคนอื่นอย่างไร ที่ไม่ขออนุญาตออกนอกพื้นที่ แล้วถูกแจ้งจับนั้น หากตำรวจไม่ดำเนินการ อาจถูกกล่าวหาว่า ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบได้ ตำรวจท้องที่เกิดเหตุต้องสอบปากคำพยานไว้เป็นหลักฐาน นอกจากนี้พยานยังกล่าวอ้างว่า ตำรวจจะออกหมายจับดาราและนางฟ้าบ้านกกอกนั้น ภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ ด้วยเงินเดิมพันสูงถึง 1 ล้าน และได้ออกมาท้าทายสื่อช่องหลักว่า ตำรวจไม่ออกหมายจับคนร้ายในวันเวลาดังกล่าว ตนเองจะปิดเพจและลาออกจากประธานชมรม ถ้าพิธีกรทีวีอมรินทร์ทีวีรับคำท้า พยานรู้ได้อย่างไรว่า ตำรวจจะออกหมายจับ ตนเองมีหลักฐานที่มั่นคง ตำรวจได้สอบสวนพยานปากนี้ไว้หรือไม่ และตำรวจมีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นั้น ข้อมูลตำรวจรั่วไหลได้อย่างไร ท่านผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องตั้งกรรมการสอบสวนตำรวจใต้บังคับบัญชาให้สิ้นกระแสความ หากพิจารณาตามข่าวแพทยสภาออกมาให้ข่าวว่าประกอบกับสาเหตุการตายของน้องชมพู่นั้นแพทย์ยืนยันว่าตายในวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 นั้น เมื่อน้องชมพู่หายไปจากบ้านตอนเช้าวันที่ 11 จริง จึงมีเหตุผลสนับสนุนว่าผู้ตายอาจจะขาดน้ำและอาหารได้ สาเหตุการตายก็น่าจะเกิดจากการพลัดหลงและขาดสารอาหารตามที่แพทยสภาตั้งข้อสันนิษฐานไว้ได้ หากตำรวจขออนุมัติหมายจับลุงพลต่อศาลจริงก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายที่ศาลจะออกหมายจับตามคำขอเสมอไป หากศาลรับฟังประกอบตามภาพข่าวอมรินทร์ทีวีโดยนายพุทธอภิวรรณพิธีกรได้นำเสนอข่าวขณะที่พบศพน้องชมพู่บนภูเขาภูเหล็กไฟ สำนักข่าวอมรินทร์ทีวีได้บันทึกภาพข่าวไว้ ลุงพลอยู่ใกล้ชิดกับศพผู้ตายต่อหน้าตำรวจและนักข่าวนับร้อย หากศาลได้พิจารณาถึงภาพถ่ายนั้นภาพมาฟ้องอยู่ในตัวว่าไม่มีจูงใจอะไรที่ลุงพลจะกระทำความผิดหากหวยมาตกที่ลุงพลจริงตามกระแสสังคมศาลก็จะต้องพิจารณาถึงเจตนาของลุงพลประกอบด้วยตำรวจได้สอบปากคำลุงพลในฐานะพยานไว้แล้วจำนวนหลายครั้งลุงก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจแม้เวลาผ่านพ้นเกินกว่า 6 เดือนแล้วตำรวจได้นัดหมายลุงกับภรรยาไปเข้าเครื่องจับเท็จลุงก็ไปกับตำรวจทุกครั้งก็ไม่มีพฤติการที่หลบหนีจึงไม่มีเหตุที่ตำรวจจะออกหมายจับลุงพลได้เชื่อว่าหากตำรวจมีการร้องขออนุมัติออกหมายจับลุงพลจริงศาลคงไต่สวนแล้วมีคำสั่งให้ออกหมายเรียกตามหลักนิติธรรมคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้แต่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนประกอบด้วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 เป็นหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนผบ.ตร.เป็นผู้ลงนามรับผิดชอบตามกฎหมาย การยื่นคำร้องขอออกหมายจับตามปวิอาญามาตรา 18 หัวหน้าพนักงานสอบสวนนั้นจะต้องมีพยานหลักฐานพอสมควรตามปวิอาญามาตรา 66 วงเล็บ 1 พนักงานสอบสวนพื้นที่เกิดเหตุไม่ใช่หัวหน้าพนักงานสอบสวนจึงไม่มีอำนาจขอออกหมายจับผู้กระทำความผิดได้โดยลำพังและอาจถูกฟ้องได้ผบ.ตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้สั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนย่อมเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนรู้รับผิดชอบจะต้องเป็นผู้ไปยื่นคำร้องขอให้ศาลออกหมายจับเพื่อรับผิดชอบร่วมกันดังกล่าวตามคำสั่งตร.ที่ 419/2556 ลง 1 กรกฎาคม 2556 ดร.สุกิจ ภูลศรีเกษมหากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ